ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฟ้าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้หนักอกหนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมากคิดไปปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง <laughs>
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพิยศมิมนเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพีเสด็จพีเพคะ เสด็จพีสิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้หนักให้หยังกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพีตัดสินใจลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่แล้วเพคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านโหรหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
ท่านโหรเอกนี่แหละเพคะ
อืม
ว่าไปเฮสีจันเทวีกระดูหน่อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองในเพคะเด็จพี
บ้านนั่นที่จันทา
บ้านนั่นเลยเพคะ
บ้านที่โต
ถ้าเกิดในพวกมันสองคนที่ในบ้านเมืองเขาต่อไปน่ะจันทากลัวเหลือเกินเพคะเด็จพี
กลัวยังละจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะจะเกิดภัยพิบัติยังไงล่มจมเลยเพคะ
ใจเย็นๆจันทาทุกอย่างไม่ต้องพิทักออกไม่ต้องคิดอย่างไรดอกบีวาน่ะ
หนูน่ากลัวเหลือเกินเพคะเด็จพี
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ท่านหอน โอ้ยท่านนี่เนาะ นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่มือนี่พวกคิดสิเบาซอยห้องเลยบ่ฮะ
เสีย กันเห็นสาวสำน้อย
สิบุยิมจังได
เป็นอย่างไหมคะ
สิไปรับรถใหม่วันที่สิบสองนี่
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์
อืม
ที่ยแม่จันท่าเพิ่นว่ามาเนี่ย
อืม
มันเป็นความจริงทุกประการ พวกข้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้ว เปิดเบิ่งทุกหนาคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีที่สิเกิดเหตุอาเพศในภายภาคหน้าพระเจ้าค่ะ ไอ้เสื้อพวกข้า พวกข้าเนี่ยนะ ทำลายแม้ที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้แล้ว
เสือหัวนะเพคะเด็จพี่
เสียงหัวแม่
ท่านโหน
พระเจ้าค่ะ
ท่านโหนทำนายทายทักมาแบบไหนเราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะ
อืม
ขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเรา ถึงเลขสามตัวงวดสิมานี่นะ
ไม่อย่างอีกเนาะบาด
เป็นอย่างไหมคะ
องค์หญิงองค์หญิง
อืม
นี่ค่ะ
เจ้าก็มาอยู่บ้านเมืองเราหลายฟ้าหลายปีแล้ว
เออ
เมื่อนี้เราดีใจเสียเหลือเกิน ที่เจ้าสิได้กลับเมืองกลับวังของเจ้า
อืม
แต่ว่าเราบ่สบายใจ
อย่างไหนเนาะ
เขาซาไปเจ็ดหัวเมือง ว่าเจ้าน่ะ ไปชี้ลาด แถวเมืองแถวว่างเฮาเนี่ย จนเหม็นคนมาท่องเที่ยวมันแมนบ่ฮะผู้ใด
โมเมนต์มองฉันไหมคะ
ผู้ใด
พูดไหมคะ
ไปละ
ไป
ผู้ใด ผู้ใดสายยุ่งบ่ดี ลุกขึ้นมาดู หัวเด็กไปจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้
ใช้ระยะอาจารย์บาทเพคะ
จับมันนี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพระองค์
สนมเบีย
สั่งแล้วนี่ ให้มันยืนเนี่ยพระองค์สอนมันสอบมวย
เหตุไฉน เจ้าถึงเหี่ยวใส่เวียงใส่บ้างเล่านักท่องเที่ยวมามาเลย
เฮ็ดทางเลยนะลูก
รถมาอยู่เพคะ สายอยู่บดี
เอาละท่านพลเอกให้เจ้าจัดการเรื่องนี้ให้เรากันก็แล้วกันเด้อ
เอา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 
ได้ยินบ่
งานหมอเพคะ
มือเอามือออก
สนมเบีย
ก็ย้อนแน่นี่แหละสายโยงมันบุรี ถนน ไปจัดการเรื่องนี้มันเรียบร้อย
พระเจ้าค่ะ
ตกลงมาเป็นเจ้ามันบ่
บ่เพคะ
สมพอบ่ได้กินเหนียว แต่ถ้า
เพคะเดพี
เมื่อนี้เสด็จปีว่าราชการเหนื่อยซะเหลือเกินเหม็นเหนียวพอไปเอาไปพักผ่อนเถอะ
เชิญเสด็จเพคะเดพี